โอ้เมืองสุรินทร์ วันนี้ไม่มีน้องเจ้า มองภาพเก่าๆ ที่เราเคยถ่ายร่วมกัน เจ้าจากไปแล้ว ไปลับไม่กลับเลยนั้น ทิ้งพี่ให้ต้องโศกสัน รอวันน้องคืนกลับมา พ่อพระยาสุรินทร์ วันนี้ลูกมาวอนไหว้ ได้โปรดดลใจ ให้เธอกลับมาเถิดนา ผ่านมาหลายปี พี่นี้ ยังรอคอยท่า ไม่เห็นน้องคืนกลับมา วันแสนโดนตาพ่อแม่เฝ้ารอ งานช้าง ผ่านไปก็ไม่เห็นหน้า จวนสิ้นปีแล้วนะ หรือว่าจะมา ปีใหม่ เท่าแก่ของน้อง เขาไม่ให้หยุดหรือไร ช่วยส่งข่าวให้ ได้รู้บ้างเถิดนา พ่อพระยาสุรินทร์ ช่วยดลยุพินคืนกลับ พี่จะรอรับ การดาแม่เปื้อนราคี กราบขอบนบาน พระยาสุรินทร์ภักดี ดลจิตเธอนี้ กลับมาที่สุรินทร์ งานช้าง ผ่านไปก็ไม่ เห็นหน้า จวนสิ้นปีแล้วนะ หรือว่าจะมา ปีใหม่ เท่าแก่ของน้อง เขาไม่ให้หยุด หรือไร ช่วยส่งข่าวให้ ได้รู้บ้างเถิดนา พ่อพระยาสุรินทร์ ช่วยดลยุพินคืนกลับ พี่ จะรอรับ การดาแม้นเปื้อนราคี กราบขอบนบาน พระยาสุรินทร์ภักดี ดลจิตเธอนี้ กลับมาหาที่สุรินทร์ ดลจิตเธอนี้ กลับมาหาที่สุรินทร์